สวัสดีครับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ไปกราบนมัสการพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ศิษย์เอกหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคเลยนะครับ อันนี้วันนี้เราจะก็จะมาดูกันนี่ฮะเป็นพระ คำข้าว พระคำข้าว ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ อุ้ย นี่นะครับนี่นี่ก็เรียกพระคำข้าว มีพระคำข้าว มีพระหางหมากครับ พระคำข้าวนี่ก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ องค์จำลองเนี่ยฮะเป็นพระพุทธชินราช แล้วก็มียันอุสองข้างนะฮะอุณาโรมสองข้างแต่ถ้าเป็นพระหางหมากเนี่ยจะเป็นรูป เป็นรูปหลวงพ่อหลวงพ่อโสธรครับ แล้วก็จะมีเนื้อแดงๆเรียกพระหางหมาก อันนี้พระคำข้าวครับ ที่ว่าฉันหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ว่าฉันอาหาร คำไหนอร่อยท่านก็จะ คาย แล้วก็ใส่ถ้วยแล้วก็เอามาตากเป็นส่วนผสมของของพระรุ่นนี้นะครับ ทำยากครับ นี่ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมไหมครับ เห็น การกดบล็อกไหมครับนี่อันนี้คือแท้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ย เนื้อพระจะมีความแห้ง จะมีความแตก เพราะผ่านอายุกาลเวลามานานนะครับ นี่ฮะ นี่นี่ดูข้างหลังครับข้างหลัง นี่ข้างหลังชัด นี่ครับ นี่นี่พ่อฤาษีลิงดำ นี่ฮะ จะมีเก่าเก็บนะครับไม่จะมีคราบพวก คราบ ขี้ผง ความเก่าครับเนี่ย นี่ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำต้องคมชัดนะครับคมชัด มีความคมชัดมาเห็นละผ้ารัดประคตท่านนะฮะ นี่ เนี่ยซอก ซอกขอบเนี่ยฮะต้องมีความ มีความสโลป ไม่ใช่กดเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆนะครับอันนี้นะต้องมีความสโลป นี่ครับนี่ ศอกต้องมีจุดมีจุด ศอกต้องมีจุด เนื้อพระก็จะเป็นขาวอมเหลืองนะครับขาวขาวอมเหลือง แต่ถ้าไปเจอเหลืองๆจ๋าๆเลยนะระวังให้ดีนะครับ ของเทียมเลียนแบบมีเยอะเลยครับหลายฝีมือ ดูให้ให้ให้องค์พระหลวงพ่อเนี่ยข้างหลังเนี่ยคมๆแล้วก็มีความแห้งครับเนี่ย ในในบ่อเนี่ยก็จะมีความสโลป ไม่ตัด แข็งทื่อนี่ขอบข้างครับขอบข้าง เนี่ยขอบข้างครับ ขอบข้าง จะมีความเป็นธรรมชาติครับ ความเป็นธรรมชาติ นี่ฮะนี่ เนื้อพระจะมีความ ขาวอมเหลือง ในพระคำข้าว ท่านผู้ชมก็ดูเป็นพอสังเขปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ เห็นสัมผัสเนื้อครับว่าเนี่ย ของแท้ เนื้อพระลักษณะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า แปลกจากนี้ไปนี่ก็ให้ระวังให้ดีนะครับให้ดูกันให้ดีๆพิจารณาให้เยอะๆครับดูดูพิมพ์ทรง แล้วก็เนื้อหาความเก่า รับรองท่านผู้ชมจะได้ของแท้มาบูชาได้บูชาได้ครอบครองนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ